สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนจ้า มื้อนี้พากันเฮ็ดหยังน้อ หลังจากวันวาเลนไทน์นะคะ <laughs> พากันได้ดอกไม้จักดอกหลังจากวันวาเลนไทน์จ้ะ ส่วนจีไม่ได้อะไรเลยนะคะ ไม่ได้สักดอกนะคะ ดอกเดียวก็ไม่ได้ นอนเหงาอยู่บ้านคนเดียวเดียวดายนะคะทุกคน <laughs> โอเค มื้อนี้เฮากะสิมาเว้าประเด็นที่แบบเฮ็ดให้จีร้องไห้ ร้องไห้ ร้องไห้แบบคิดหนักกังวลมากนะคะทุกคน ว่าทำไมจีถึงร้องไห้ เข้าประเด็นกันเลยจ้ะ จีกะบ่อยากสิว่าสิบ่เว้านะ เรื่องนี้ ว่าสิบ่เว้า เพราะว่าลองเอามาเว้าให้เป็นประสบการณ์ ให้เป็นประสบการณ์ ให้แชร์ความรู้ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฮู้เนาะจ้ะเนาะ ให้เมียฝรั่งที่อยากสิมาอยู่ประเทศนอก แล้วก็คิดที่ยังบ่ทันได้เป็น ที่ยังบ่ทันได้เป็นสัญชาติของแต่ละประเทศเนาะจ้ะเนาะ จีก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ ในเมื่อที่จีสิเฮ็ดพาสปอร์ตหั้น บ่ได้เฮ็ดพาสปอร์ต เฮ็ดวีซ่านั่นจ้ะ เฮ็ดวีซ่า จีเฮ็ดวีซ่ามาอยู่ประเทศสกอตแลนด์จ้ะ ขึ้นประเด็นเลยเนาะ จีถูกเนรเทศ ถูกเนรเทศออกจากประเทศจ้ะ โดนเนรเทศไล่ออกจากนอกประเทศเลยจ้ะ ยึดพาสปอร์ต เก็บพาสปอร์ต เฮาพาสปอร์ตไปอยู่สนามบินเรียบร้อย จีฮอดก็บ่มีแม้กระทั่งพาสปอร์ตนะคะ บ่มีเลย เพราะว่าอีหยัง มันแค่เรื่องเล็กๆนะคะ แค่เรื่องเล็กๆ เขาก็เนรเทศเฮาออกได้ ห้ามอยู่ประเทศเขาเลย เขาว่าจั่งซี้ ห้ามอยู่ในประเทศของฉัน เป็นหยังก็สิว่าจั่งซั้นวะ เดี๋ยวจีสิบอกให้ฟัง เดี๋ยวจีสิเว้าทีหลังเนาะว่าเป็นหยังจีคือถึงโดนเนรเทศออก เพราะเรื่องหยัง ประเด็นเล็กๆแค่นี้เอง เป็นหยังจีคือถูกเนรเทศออกจากนอกประเทศ จีทำวีซ่ามาน่ะ จีทำวีซ่ามา ทำวีซ่ามา 2 ปี 2 ปี 5 เดือน 2 ปีครึ่ง พอจีผ่าน 2 ปีครึ่งนี่แล้ว บัดทีนี้จีสิต่อวีซ่า แต่ว่าหากจีบ่ได้ไปต่อวีซ่าเมืองไทย จีต่อวีซ่าอยู่สกอตแลนด์จ้ะ พอครั้งที่สองเนี่ย ครั้งที่สองเนี่ย ที่จีสิต่อวีซ่าเนี่ย บังเอิญนี่ละ เข้าเลยนี่ ประเด็นนี้ล่ะพี่น้อง ประเด็นนี้เลยนี่ สาเหตุเป็นหยังจีที่ถึงสิไล่ออกนอกประเทศ ประเด็นนี้ประเด็นเดียว แค่แฟนจีน่ะ เพิ่นเปลี่ยนงานค่ะ เพิ่นเปลี่ยนงานภายในช่วงไอ้ 6 เดือน 7 เดือน เปลี่ยนงาน ก็บ่ได้เปลี่ยนบริษัท ก็บริษัทเก่านี่ล่ะ แต่ว่าหากเปลี่ยนงาน เฮ็ดงานตัวเก่าพร้อม บริษัทเก่าพร้อม แค่เปลี่ยนงานซื่อๆ จีก็ยังงงอยู่ว่า เปลี่ยนงานแล้วเป็นบริษัทเก่า แล้วก็เฮ็ดอันเก่า เฮ็ดงานอันโตเก่าเนี่ย เฮ็ดงานอันเก่านี่ เป็นหยังจีคือมีประเด็นนี้ คันคำว่าเปลี่ยนงาน สมมุติว่าของบริษัทนี้เขามาขอซื้อ บริษัทนี้มาขอซื้อ แต่ว่าหากกะชื่อเป็นชื่อของบริษัทนี้คือเก่า นั่นก็คือผิดพลาดแล้วค่ะทุกคน มันผิดพลาดแค่ตรงนี้แหละ ตรงที่แฟนจีเพิ่นเปลี่ยนงาน เพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจสิเปลี่ยนเนาะ เพิ่นก็บริษัทเพิ่นนี่คือซื้อ ขาย เอาเว้าง่ายๆ ขายให้บริษัทอีกบริษัทหนึ่งเพิ่นมาซื้อ บัดทีนี้แฟนจีก็เลยได้เปลี่ยนงาน มันก็เลยได้ตกเป็นในกรณีที่ว่าจีโดนเนรเทศ เพราะว่าเขาเบิ่งแค่ว่า เบิ่งแค่ช่องเล็กๆ นะ ว่าเธอเปลี่ยนงานแค่นี้ เธอสิบ่สามารถเลี้ยงดูแฟนเธอได้ ภรรยาของเธอได้ เพราะว่าเธอทำงานบ่ได้มั่นคง เฮ็ดงานบ่มั่นคง นั่นล่ะ จีก็เลยโดนเนรเทศออกจากหั้น พาสปอร์ตจีก็โดนยึด พาสปอร์ตจีน่ะก็อยู่ไอ้สนามบิน บัดทีนี้แฟนจีก็เลยสิเดินเรื่องหาทนายซอย หาทนายซอย ทนายก็ขอแค่ว่า หาเอาพาสปอร์ตมาให้ได้ ฉันซอยได้ แค่เอาพาสปอร์ตมา ให้ทนายซอยสามคนสี่คนพุ้นเด้พี่น้อง ให้ทนายซอยน่ะ แต่ว่าหากสิให้ทนายซอยซื่อๆ ก็บ่ได้เด้ เฮาต้องมีการจ่ายเงินเขา เขาบ่ซอยฟรีๆ เด้อจ้ะ แล้วก็บ่แม่นถูกๆ พร้อม แต่ละคนเนาะ แค่เฮา เขาสิคิดเป็นนาที หรือเขาสิคิดเป็นชั่วโมง เฮาก็บ่ฮู้นำเขา แล้วแต่เขาสิคิด บางคนเขาคิดเป็นนาทีละ หรือชั่วโมงละเนาะ แพงคือกันเด้จ้ะ แพง หรือสิคิดเป็นจั่งใดเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ แต่ว่าหากแฟนเพิ่นว่าหากก็บ่ได้ ก็ลางก็บ่ลืมแล้วเนาะ เพิ่นเว้ากัน บ่ฮู้ว่าเพิ่นคิดเป็นชั่วโมงหรือคิดเป็นนาที บัดทีนี้ทนายเพิ่นก็มาถามว่า เอาพาสปอร์ตมา ฉันจะซอยเธอ ไปอีกผู้ หาผู้หนึ่งก็เอาพาสปอร์ตมา ฉันจะซอยเธอ แต่พาสปอร์ตก็เอามาบ่ได้พี่น้องจ๋า พาสปอร์ตเอามาบ่ได้เลย จีก็เลยคิดหนักคิดใจ โอ้ย ฉันเฮ็ดคือจั่งฉันไปฆ่าคน เฮ็ดคือฉันไปทำลายคน เฮ็ดคือฉันเป็นโจรเป็นขโมย คิดจะเนรเทศฉันก็เนรเทศ เห็นไหมจ๊ะ แล้วจีก็บ่ได้ ช่วงนั้นจีบ่ได้อยู่ในประเทศนี้ประมาณ 2 เดือน ประมาณ 2 เดือนจีไม่ได้อยู่นะคะ หลังจากที่วีซ่าจีหมดเนาะ หลังจากวีซ่าจีหมดนี่ จีไม่ได้อยู่ประเทศนะคะ เขาไล่ เขาพยายามบีบเราออกจากนอกประเทศนะคะ เพราะว่าวีซ่าจีก็ไปอยู่สนามบิน ไปอยู่ที่แอร์พอร์ตเนาะ จีก็เลยต้องฝืนยืดเยื้อ จะยืด ยืด ยืด ให้เจ้าของให้ยืดเวลาออกได้ 2 เดือน ก็บ่ถึง 2 เดือนปานใดจ้ะ เกือบ 2 เดือน เอ้า ก็เลยให้ทนายซอยหยังก็บ่ได้ เพราะว่าเขาต้องการพาสปอร์ต จีก็เลย เอ้า ตัดสินใจบอกแฟน โอเค งั้นฉันก็กลับเมืองไทยแล้วกัน กลับเมืองไทยแค่นั้นล่ะค่ะ ซื้อตั๋วเครื่องบิน บินกลับเมืองไทยเลย แทนที่สิซื้อตั๋วให้เฮานำเด้ เขาบ่ซื้อ เฮาพี้เด้ต้องมาซื้อตั๋วเครื่องบินเองเนาะพี่น้อง แทนที่สิซื้อตั๋วให้เฮา เพราะว่าเจ้าของเป็นผู้ไล่เฮาออกนอกประเทศแม่นบ่ น่าจะซื้อตั๋วให้เฮานำอย่างน้อยแม่นบ่ล่ะ ยังมีกำลังใจกลับประเทศเจ้าของ แล้วก็เดินเรื่องมาใหม่ โอเค บัดทีนี้จีก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว จีก็เดินทางกลับประเทศไทยจ้ะ จีก็กลับไปอยู่ประเทศไทยหั้นประมาณ 8 เดือน ไปเดินเรื่องวีซ่ามาใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นจากศูนย์มาใหม่ ไปสอบเว้า ไปเทสเว้าเนาะ เทส speaking English listen อีหยังหั้นล่ะ ไปเทสไปเรียบร้อย แล้วก็ไปเอ็กซเรย์ ไปวัดสายตา ไปทุกอย่างที่สตาร์ทเริ่มใหม่เลยจ้ะ แล้วก็เฮ็ดเดินเรื่องขึ้นมาใหม่ แล้วจีก็ไปสอบไปหยัง มันก็หลัง 8 เดือน ไปอยู่เมืองไทย 8 เดือนปุ๊บ จีไปหั้นนั่นละ จีไปสอบ ไปเรียน ไปเทสสายตา ไปเอ็กซเรย์ ไปทุกอย่าง เริ่มต้นขึ้นมาใหม่ ขอวีซ่าขึ้นมาใหม่ สรุปแล้ว กะขึ้นมาได้จ้ะ ดีใจแฮง ขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้ก็จริง แต่ว่าหากมันวงเงินแฟน เขาบอกว่าวงเงินแฟนน่ะ มันไม่ถึง เธอทำงานไม่ถึงครบ ไม่ถึง 6 เดือน ว่าซั่น เฮ็ดไอ้เงินบ่ถึง 6 เดือน ก็เลย อ้าว มันสิไปได้บ่น้อบาดนี้ อิหยังเฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว บาดทีนี้ แฟนก็เลยให้ทนายซอยอีกบาดนี้ ให้ทนายช่วยอีกรอบหนึ่งนะคะ ทนายก็ซอย อันนี้คือทนายอยู่เมืองไทยเฮาเด้อบาดนี้ อันนี้ทนายอยู่เมืองไทยเฮาซอยจ้ะ ให้เขาซอยเดินเรื่องเอกสารทุกอย่างของสามีของจีนำเนาะจ้ะเนาะ เดินเรื่องเอกสารทุกอย่างหมดเลย พอทำเรื่องอะไรเสร็จแล้ว เราก็ไปสถานทูต ไปยื่นเรื่องขออะไรอะไรเนาะ ไปต่อไปอะไรเสร็จแล้ว ทีนี้ไปแป๊บเดียวแล้วเราก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านรอฟังผลว่าวีซ่าเราผ่านไหม ก็ต้องรอประมาณอาทิตย์ รอประมาณอาทิตย์กว่าๆจ้ะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ เออ ได้นั่นมาแล้ว โอ้ ผ่านค่ะ โอ้ย ดีใจแฮง ดีใจหลาย ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว สิได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง เดินทางมาอีกรอบหนึ่งจ้ะ ก็ดีใจช่วงนี้ ดีใจอีหลีเด้อจ้ะ ดีใจแฮงสุดๆเลย ก็เลยได้ขึ้นมาเนาะ เพราะว่าเป็นหยังก็สิว่าดีใจเนาะ มันมาอยู่เมืองนอกนี่ เฮาสามารถเฮ็ดงานได้ ก็สิอยากมานะ สามารถเฮ็ดงานได้ แล้วก็มันดีกว่ากันหลายอย่างหั้นนะจ้ะ ก็สิอยากมา ก็เลยได้ผ่านจ้ะ มาก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบิน บินมาภายในหลังที่ฮู้ว่าเจ้าของได้ภายในอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะ ก็เลยซื้อตั๋วขึ้นมา บินมา ก็บินมาผู้เดียวอีกจ้ะ บินมาผู้เดียวบาดนี้ กะภาษาบ่เก่งเด้ตอนนั้น เออ ภาษาบ่เก่งบาดนี้ สิออกนอกประเทศดูไบพุ้นตอนต่อเครื่องเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบ่ฮู้เรื่องเด้ <laughs> สิออกนอกประเทศดูไบพุ้น ต่อเครื่องบ่เป็น เออ เทิงอีกเจ้าของเบิ่งอันนั้นบ่เป็นพร้อมเนาะ กะถือว่า กะโชคดี มีคนซอยจ้ะ กะมีคนซอยพามาขึ้นสนามบิน กะเลยได้มาอยู่ซุมื้อนี้จ้ะ แบบเสียใจแฮง อยู่ซื่อๆ เฮาก็ถูกเนรเทศออกนอกประเทศจ้ะ มันกะ เรื่องแค่ว่าแฟนเปลี่ยนงานก็บ่ได้ถือกับว่าเปลี่ยนงานกับบริษัทเก่า ก็แค่เปลี่ยนผู้ซื้อขายใหม่ อันบริษัทเขาขายให้บริษัทนี้ บริษัทนี้ก็ซื้อเอาจั่งซี้นะจ๊ะ มันก็เลยเป็นจั่งซั้น ก็เลยคล้ายๆกับว่าเริ่มสตาร์ทเป็นเดือนใหม่ เห็นไหม สตาร์ทเฮ็ดงานกับบริษัทเนี่ยเป็นครั้งแรก แล้วก็มันก็ชื่อกับบริษัทเก่าหั้นแหละ ก็แค่ว่ามันเปลี่ยนชื่อคนซื่อๆ แล้วก็มาเริ่มสตาร์ทเฮ็ดงานใหม่ มันก็เลยเอาไปยื่นเฮ็ดวีซ่า มันก็เลยในกรณีที่ว่าจีน่ะ แฟนจีน่ะ มันเหมือนกับว่าเพิ่งเริ่มงาน ทำงาน ก็เลยไม่สามารถจะมาดูแลเราได้ เพราะทำงานช่วงแค่เนี้ย จะเอาเงินที่ไหนมาดูแลเราได้ อะไรประมาณนั้นเนาะ จีก็เลย โอ๊ย เรื่องแค่นี้ก็บ่ผ่านเนาะ ก็ยังว่าอยู่ เรื่องแค่นี้ก็ยังไม่ผ่าน ทั้งๆที่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เออ มันก็เลยแบบทำให้จีต้องแบบกลับประเทศ เหมือนตีกลับออกนอกประเทศไปเลย พาสปอร์ตจีก็โดนยึด โดนยึดทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากซื้อตั๋วกลับอย่างเดียว จีก็เลย โอ้ ทำใจ งั้นกลับไปเลย จีว่าอย่างนี้เนาะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ มันก็แค่เอาพาสปอร์ตเราไปทิ้งไว้ที่แอร์พอร์ต เขาไม่ให้เอาเอกสารมาให้เรานะ ตอนช่วงที่จียื่นวีซ่านะ ยื่นวีซ่ารอบที่สองอะนะ เขาไม่เอามาให้ เอาแต่เอกสารมากลับคืนมาให้เรา จีก็ว่าอยู่ เอ้า พาสปอร์ตฉันหายไปไหนวะ ว่าอย่างนี้เนาะ จีก็เลย เอ้า พาสปอร์ตฉันหายไปไหน แล้วพาสปอร์ตไม่มา มันมีแต่เอกสารมาอย่างเดียว ที่ไหนได้เอกสาร เอ้ย พาสปอร์ตจีไปอยู่ที่สนามบินค่ะ จีก็เลยต้องได้กลับ เหมือนเขาไล่เราแบบทางอ้อมอะนะ ไล่แบบทางอ้อมแบบไม่ต้องมาให้ตำรวจเอาออก ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่เราก็ไม่ได้ถึงกับว่าเรามีตำรวจมาคุมตัวออกนะ เพราะว่าจีก็ไม่ได้ทำผิดอะไรร้ายแรงเนาะ จีก็แค่ต้องยื่นเอกสารให้ทนายช่วย แต่ทนายช่วยไม่ได้ เพราะว่าทนายต้องขอวีซ่าเรา เอ้ย ขอพาสปอร์ตเรา พาสปอร์ตเราอยู่สนามบิน มันก็เลยช่วยอะไรเราไม่ได้เลย มันก็เป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้ทุกอย่างลงเอยดีทุกอย่างเลย แบบดีทุกอย่างดีมากๆ แล้วจีก็ได้ทำงานแล้ว จีก็กำลังจะยื่นทำสมุดหนังสือนะคะ ไม่ใช่สมุด ขอโทษขออภัยค่ะ หนังสือนะคะ หนังสือ กำลังจะทำพาสปอร์ต UK passport Scottish passport นะคะทุกคน แต่ได้ยินข่าวว่าพาสปอร์ตเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นสีฟ้าหรือเป็นสีอะไรนี่แหละ จีก็จำไม่ได้ รอดูกันนะคะ ตอนนี้จีกำลังยื่นขอพาสปอร์ตอยู่ค่ะ จะได้เป็นคนสองสัญชาติแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจจีนะคะ ขอให้จีได้หนังสือพาสปอร์ตนี้เร็วๆนะคะ ให้ได้พาสปอร์ตเร็วๆนะคะ จะได้เป็นคนของเขาและเขาจะได้คุ้มครองเราอย่างเต็มที่เนาะ เพราะว่ามีอะไรช่วงเนี้ยมันก็ยังไม่คุ้มครองเรายังไม่เต็มที่ เพราะเรายังถือไอ้สมุดไทย พาสปอร์ตไทยอยู่ เรายังถือพาสปอร์ตไทยอยู่ เราไม่มีพาสปอร์ต UK passport หรือ Scottish หรือเนี่ยแหละ พูดง่ายๆก็ UK passport UK passport หมายถึง รวมๆแล้วก็เป็นของ UK ลอนดอนอะไรเนี่ยแหละ เขาเรียก UK University Kingdom อะไรเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเขาก็เรียกกันประมาณนั้น จีก็ขอหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นไปด้วยดีนะคะ เพราะว่าจีกำลังทำอยู่ตอนนี้ วันที่ 25 นี่ก็จะไปถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปทำปกหนังสือ เอ้ย สมุดพาสปอร์ตนะคะ หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่น ชื่อก็จะได้ไม่เขียนผิดนะคะ อ้อ ตอนจีไปทำวีซ่า ตอนจีทำวีซ่าครั้งแรกนะ ไอ้ตัวหนังสือเรา ไอ้ชื่อเราอะ เราอุตส่าห์เขียนให้เขาถูกต้องแล้วนะ เขายังเขียนให้เราผิดอะ เราต้องมาเสียเงินไปจ้างทนาย ไปจ้างทนายนะ ช่วยเราอะ แทนที่เขาจะไอ้นี่ให้เรานะ แทนที่เขาจะช่วยเราว่า เออ คุณไม่ต้องไป เดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้ใหม่ประมาณเนี้ย แต่มันไม่เปลี่ยนนะคะ มันไม่เปลี่ยน เราต้องไปเสียเงินเปลี่ยนเองนะคะทุกคน เพราะว่าเขาเป็นคนเขียนชื่อเราผิด เราไม่ได้เขียนชื่อตัวเองผิดนะคะทุกคน แต่เขาเป็นคนเขียนชื่อเราผิด เราต้องไปเสียเงินเพิ่มอีก โอ้ มันยุ่งยากหลายอย่างมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยแหละ มาอยู่เมืองนอกนี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ มันยากมาก กว่าจะเดินเรื่องทำนู่นทำนี่ กว่าจะมาอยู่ให้มันครบนู่นครบนี่ โอ้ เอกสารอะไรอีกเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ใช่ง่ายๆ พอได้แล้วก็จะดี ก็จะโล่งใจค่ะ มันก็จะได้เป็นคนประเทศเขา แล้วมันก็จะอยู่แบบไม่ต้องมากังวลว่า เออ ฉันต้องมายื่นเรื่องทำพาสปอร์ต ฉันต้องมายื่นเรื่องทำวีซ่าอีก อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้จีก็ขอว่าให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ไม่ต้องมีแบบอุปสรรคอะไรที่มาต้องให้จีมาแก้อีก ให้เขียนชื่อก็เขียนชื่อจีให้ถูก แล้วก็ทุกอย่างให้มันถูก จีจะได้ผ่าน แล้วก็ขอให้จีได้ UK Passport เร็วๆ หวังว่านะคะทุกคน นี่แหละประเด็นที่จีมาพูดให้ทุกคน มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้รับรู้และฟังไปพร้อมๆ กันนะคะ ถ้าหวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วก็ให้ความรู้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้จีก็ไม่มีอะไรพูดมาก จีก็มีแค่นี้ที่ มันก็ไม่แค่นี้หรอกเนาะ มันก็เรื่องแค่นี้อะ เรื่องแค่นี้แหละค่ะ เรื่องแค่นี้ เราต้องโดนเนรเทศออกนอกประเทศนะคะทุกคน มันเป็นอย่างนี้อะค่ะ แบบร้องไห้เสียใจมากเลย โอ้ ไม่ไหว ร้องไห้แล้วแบบคิดหนักอะค่ะทุกคน คิดหนักจริงๆ นะ เพราะว่าจีก็ไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเองเนาะ คนอื่นเขาทำน่ะง่ายๆ แต่กับเรา โอ้ ยากมากเลย ยากจริงๆ กว่าจะผ่าน กว่าจะได้ จีก็มาอยู่นี่ไม่ใช่ว่าอยู่มา 5-6 ปีนะ อยู่มา 11 ปีแล้วนะคะทุกคน อยู่มา 11 ปีแล้ว แทนที่จะได้ UK Passport แล้ว แต่ยังไม่ได้ เนี่ยแหละกำลังจะเดินเรื่องอยู่ค่ะทุกคน โอเค จีก็ฝากด้วยนะคะ ฝากให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอลิสราด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ จีขอตัวลาก่อน บ๊ายบายนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบาย